夫妻比强 สามีภรรยาใครดีกว่ากัน 夫妻比强 สามีภรรยาใครดีกว่ากัน 丈夫对妻子说：“我在各方面都比你强，但有一点你比我强。”สามีพูดกับภรรยาของเขาว่า ผมน่ะดีกว่าคุณในทุกๆด้าน แต่มีอยู่ด้านหนึ่งที่คุณดีกว่าผม 丈夫对妻子说：“我在各方面都比你强，但有一点你比我强。”สามีพูดกับภรรยาของเขาว่า ผมน่ะดีกว่าคุณในทุกๆด้าน แต่มีอยู่ด้านหนึ่งที่คุณดีกว่าผม 妻子问：“哪一点？”ภรรยาถามว่า อะไรอ่ะ 妻子问：“哪一点？”ภรรยาถามว่า อะไรอ่ะ 丈夫答道：“你的配偶比我的配偶强。”สามีตอบว่า สามีของคุณดีกว่าภรรยาของผม 丈夫答道：“你的配偶比我的配偶强。”สามีตอบว่า สามีของคุณดีกว่าภรรยาของผม ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ